สวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับช่องทิปปี้ Channel นะคะมื้อนี้ทิปสิมายั่วๆบักแตงโมค่ะ ไปซื้อมาจากตลาดนะคะ เห็นแล้วมันฉ่ำดีนะก็เลยโอ้ยเอามาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันนะ นี่เลยจ้ะบักแตงโมฉ่ำๆอันนี้ที่หั่นไว้แล้วเนาะฮ้อนฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเลยโอ้สีงามงามบ่กล้ากินจ้อยเดี๋ยวซื้อมากินให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะแต่ว่าที่เป็นคนที่แปลกนะบักแตงโมนี่มักเคี่ยวเม็ดออกนะบางคนเขาก็กินเลยจ้ะแต่ว่าถ้าเป็นซุมเม็ดบักยมเม็ดบักข่อเม็ดบักไฟเนี่ยที่กินนะคะที่กลืนลงได้ไหมมันแสบเนาะว่ากินตำบักยมเนี่ยโอ้ยแสบบอกมาแล้วก็ที่กะน้ำลายไหลนี่เลยจ้ะฮ้อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ในห้องฉ่ำๆอืมซื้อมาเนี่ยเขาต้องไปแช่ตู้เย็นเนาะมันยังสิแบบเย็นๆฉ่ำๆเวลากินแล้วมันก็แซ่บไหมคะแซ่บแล้วก็หวานๆเนาะนี่อืมที่จะมาให้เบิ่งนี่เลยแตงโมแตงโมแตงโมว่าซั่นหวานๆฉ่ำๆนี่จ้ะอย่าลืมพากันไปหาซื้อกินเด้อหน้าร้อนจั่งซี้เราก็หาหยังฉ่ำๆเนาะร้อนแบบนี้ก็อยากกินไอติมไอศกรีมไอติมมามากินนำกันจ้ะอึ๊บอืมฮ้อนบ่ค่ะทางพู้นทิพย์ละฮ้อนฮ้อนบ่เบียงเหงื่อทิพย์แตกส่ำว่าคนออกกำลังกาย <laughs> นี่จ้ะแตงโมแดงแดงอืมกินไปเหงื่อก็ย้อยไปค่ะแตกไปค่ะอืมเบิ่งอืมอืมเหงื่อแตกพอโวค่ะฮ้อนค่ะฮ้อนคักค่ะกรุงเทพหยังคือฮ้อนแท้น้อบ่เป็นเหงื่อทิพย์แตกส่ำว่าเราอบซาวน่าออกกำลังกายมาใหม่ อืม จ้ะ อย่าพากันลืมไปหาซื้อกินนะจ้าบักแตงโม ฉ่ำๆหวานๆเอามาแช่ตู้เย็นมันสิได้แบบ เย็นๆเวลาเรา กัดไปปุ๊บมันก็สิได้เย็นๆหวานๆชื่นใจค่ะ คลายร้อนได้ค่ะ ไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทิพย์นำแหน่เด้อจ้ะสิได้เป็นกำลังใจให้ทิพย์เฮ็ดคลิป นะคะ ขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วจ้า